อากาศมันหนาวนะเจ๊
ไก่เต็มเลยดู
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ย ชิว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 
ดู แต่ก่อนมันไม่มีเด้
เนี่ย เขาเอาขึ้นมาแต่ทง ไม่ใช่หมายไรทำไม
ดู
เซอร์ โอ้ย
ไม่มี
ข้อยกะคาเว้ากับอันแขกอยู่เนาะ นี่แหละ นี่แหละการรำคาญของคนน่ะ
เดินมาเข้าห้องน้ำ
ไม่
เข้าห้องน้ำเข้ามาเลย อยู่ฝั่งนู้นก็พอแรงแล้ว
มันลอยเข้ามา
มันลอยๆ จ้ะ ลอยๆ จึง
เอ้า ตอนแรกมันคือมีผมหน้าม้าอยู่ ไปไหนแล้ว
เอ้า อุ้ย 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 โอ้ย เจ็บอ่ะ อุ้ย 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 ไหม้ซะเนาะนี่ เก่งอยู่รอแม่ดิ เดี๋ยวมันไหม้แล้วนะ เห็นบ่นะ อุ้ย
นี่ฉันว่าแข็งโดนเจ้าของเนี่ย
น่ะ มันไหม้แล้วนะ อุ้ย เจ็บอ่ะ มันจะไม่เป็นกลิ่นไหม้ใช่ไหม ซ่อนไปไหนอ่ะ อุ้ย เจ็บว่ะเก่ง เจ็บมากเลย แม่ จะมาจัดการข้าวกะเพรา จะไปจัดการก๋วยเตี๋ยวให้ ใส่กล่องจ้า เอาเส้นหยังก็น้อยลืม เส้นหมี่นะจ๊ะ ต้องได้ถามทบทวน
ใส่กล่องนี่ กล่องใดยาย
บ่ กล่องสวย กล่องนี้บ่ใส่ บ่ทันเอาไปใส่ยายอันวันอยู่ บ่ทันเอาไปใส่ยายวันอยู่
อันนี้ใช่ไหม
จ้า อาแม่
ใส่ข้าวบ่
นี่ ใส่ตัว <laughs> ใส่ข้าวตัวนี้ บ่จ้ะ ใส่ข้าวเลย ทำเลยจ้ะ เอาน้ำตกไหมลูก แม่ก็สิเอาหมูตะ
เขามันอ่อนเนาะ
เออ นั่นแหละ น้อยน้ำตกบ่ จะได้รบกวนแม่มา
เปิดได้สองมื้อ ตั้งแต่วันที่
แยกน้ำบ่น้อย แยกน้ำบ่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ
ลีลา
ย่างไก่มันมีลีลาตัว ควรน่ะ แผ่นหลังฉันสวยไหม เอาแม่ ใส่อันนี้ด้วย
นี่แหละใบสแกน เท่าไหร่แม่
80 บาท กะเฮ็ดข้าวเดียวนี่แหละ เอาใส่ด้วยกันเลยแม่ จ้า ใส่ด้วยกันไปเลย เรียบร้อยแล้วนะจ้า โอเค บัดนี้เราสิได้จัดอันนั้นฮอดไสละแม่ ยังบ่ทันได้กรอกน้ำยาแม่นบ่ จ้า กรอกไปเรื่อยๆ นะคะ กรอกน้ำยาก่อนนะจ้า เอาอันนี้มันของเปล่าเดี๋ยวได้เก่ง มันก็ได้อันนี้เนาะ เป็นขยะเนาะ